สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลทุกคนนะคะ มาพบกับเอมมี่อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นแบบสไตล์โฮมเมดค่ะ เป็นของทานเล่นที่เรียกได้ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ จากเพจน้ำพริกบ้านตาโกนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเขามาขายไส้กรอกนะ ไม่ได้มาขายน้ำพริก แต่ว่าถ้าท่านใดอยากได้น้ำพริกนะคะ ก็ไปสั่งกันได้ค่ะ พอดีมีรอยตัดนิดนึงนะ น้องแอมเพิ่งจะไลฟ์สดเสร็จใน Facebook นะคะ อันนี้มาทำคลิปต่อให้ใน YouTube กับ TikTok นะคะ เรียกได้ว่าใครที่สั่งไปนะคะ สามารถทอดในหม้อไร้น้ำมันได้เป็น air fryer หรือว่าจะทอดนะคะในแบบทอดหม้อธรรมดากระทะธรรมดาก็ได้ แต่สำหรับแอมนะคะ แอมนิยมทำแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ใส่จานไปนะจ๊ะ แล้วก็แอบเอาส้อมทิ่มแบบนี้นะคะ ในการเอาเข้าไมโครเวฟนะเรียกได้ว่าจะทำให้อุ่นง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะส่งวันต่อวันค่ะทำเสร็จใหม่ๆ ทุกชิ้นทุกถุงเลยนะคะ ใน 1 ถุงนะคะเขาจะมีแพ็คด้านในนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าแพ็คเนี่ยมาอย่างดีแน่นอนค่ะ สามารถส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ ไปสั่งกันได้ที่เบอร์ 061-649-2565 นะคะ ใครฟังไม่ทันให้ไปดูนะคะ ในส่วนของหัวข้อได้นะคะ เราจะขึ้น detail ไว้ให้หมดเลยค่ะ หรือ add ไปได้นะคะที่ ID Line เกียรติศักดิ์นะคะ KIATTISAK ค่ะ 2509 นะคะ เกียรติศักดิ์ 2509 ค่ะ เป็น ID Line ของร้านน้ำพริกบ้านตะโกนะคะ ตอนนี้มาแอบมาขายไส้กรอกนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมไปสั่งกันเยอะๆนะคะงั้นก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีแบบนี้ด้วยจากเพจนะคะน้ำพริกบ้านตะโกค่ะเรียกว่าเป็นอาหารทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพเป็นการทำเองเป็นสไตล์โฮมเมดด้วยนะคะใครสนใจก็ไปติดต่อพี่เขาได้เลยค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคลิปนี้ต้องขอบ๊ายบาย สวัสดีค่ะว้าว